สำหรับวันนี้ผมและคุณผู้ชมก็จะมาส่งของกันนะครับในนามของบริษัทเฟดอัพเป็นคู่แข่งรายใหญ่ของ FedEx เขานะครับตัวเกมบอกว่าเราเนี่ยเป็นพนักงานส่งของในตอนกลางคืนนะครับแต่จะเป็นยังไงเมื่อเราส่งของอยู่แล้วเรารู้สึกว่ามีบางคนเนี่ย แอบตามเราอยู่ เริ่มมาที่ โกดังเหรอ กด E นะครับอ๋อหยิบแพ็กเกจมาแบบนี้ มือใครที่กำลังว่างนะครับก็อย่าลืมที่จะกดไลค์เพื่อเป็นการสนับสนุนคลิปในวันนี้นะ น่าจะต้องขนให้มันเต็มรถเลยปะ ชึบหยิบมาครับ ไม่รู้ว่าแต่ละพัสดุเนี่ยความส่งเนี่ยมันยากง่ายน้อยต่างกันมากแค่ไหน มันมีเรื่องบางเรื่องเกิดขึ้นเมื่อเร็วๆนี้ ฉันรู้สึกว่าคืนนี้เหมือนว่าฉันจะตายยังไงไม่รู้อ่ะพวก แมทน่ะมันบ้าไปเอง แกก็เป็นอีกคนนึงอาโน 4:37นะครับโอ้โหเดี๋ยว เมื่อแพ็กเกจมาส่งตอน4 ทุ่มอะนะ เหมือนที่ตัวเกมบอกจริงด้วยนะครับว่าเราต้องเอาแพ็กเกจออกมาส่งของกันตอนกลางคืนนะคุณผู้ชม ต่างประเทศเราขับเลนขวาท่องไว้ขับเลนขวาอย่าไปซ้ายเดี๋ยวรถสวนมาชน ตรงนี้มี โอ้ย มีรถคันสีแดงนะครับขับสวนไป ตรงนี้มีเป็นแมปนะครับน่าจะแมปปะ เราหันมองซ้ายขวาได้ โอเค เวลา 5:03 น.ถึงที่หมายแล้วครับ ตอนนี้ผมปรับภาพให้มันสว่างขึ้นมาอีกนิดหนึ่งนะคุณผู้ชมจะได้ไม่ต้องกระเพ่งนะเวลาดูตอนนี้เขาให้เราไปส่งพัสดุทั้งหมด8ชิ้น แล้วผมจะรู้ได้ไงว่าบ้านไหนมันพัสดุเลขอะไรวะ อ๋อมันมีเลขอยู่บ้านแต่ละหลังอันนี้เขาเป็นแฮชแท็ก261นะครับบ้านหลังนี้เป็น249โอเค249กล่องแรกครับ สวัสดีครับ มีพัสดุมาส่งนะครับ ขอให้เรามาวางตรงนี้กด E ครับ แล้วก็ถ่ายรูป โอเคแบบนี้ ต่อไปคือไปกดกิ่ง มาส่งพัสดุตอน5 ทุ่มนะคุณไม่ควรที่จะออกมาดึกดื่นป่านี้นะรู้ไหมอันนี้มันเป็นงานของผมนะครับกับใช่แล้วครับคุณพูดถูกอันนี้มันเป็นงานของผมครับผมต้องทำรู้อะไรไหมถ้าเกิดผมเป็นคุณแต่ผมจะลาออกซะผมไม่อยากจะคิดถึงงานที่ต้องทำดึกๆดื่นๆนอกบ้านในเวลานี้แบบนี้เลยเนี่ยแล้วผมก็ต้องพักผ่อนให้มันได้อย่างน้อย8 ชั่วโมงด้วยนะงั้นผมขอตัวไปนอนก่อนแล้วกันนะ กล่องต่อไปก็คือ261ครับบ้านหลังนี้ สวัสดีครับมีพัสดุมาส่งนะครับ บริษัทเราเนี่ยส่งพัสดุกันตอนกลางคืนนะครับเพื่อที่พนักงานเนี่ยจะได้ไม่ต้องเหนื่อยไม่ต้องร้อนมาก ถ่ายรูป แชะแล้วก็ กดกิ่งครับ พัสดุยังงั้นล่ะ เจ๋งไปเลยว่ะ ขอบคุณมากเลยพวก การได้รับพัสดุตอนนี้มันเป็นอะไรที่คาดไม่ถึงเลยรู้ปะและคุณก็ค่อนข้างที่จะเจ๋งมากๆเลยรู้ปะแล้วมาแลกคอนแทคกันเถอะ ได้ครับ นั่นแหละเพื่อน เจ๋ง สัปดาห์หน้าน่ะฉันจะมีงานปาร์ตี้นะ คุณมาให้ได้ล่ะ แล้วไว้เจอกันนะพวก ที่ผมยอมให้คอนแทคเขาไปนะครับ เพราะว่ามันดูเป็นคนที่ไม่มีพิษไม่มีภัยอะไรเลยเว้ย คนแบบนี้นะครับ หรือจริงๆแล้วมันอาจจะเป็นคนที่แอบตามเราอยู่ก็ได้นะ พัสดุต่อไปครับ ก็คือของบ้านอะไรนะ พัสดุต่อไปก็คือของบ้าน 250 นะครับผม 250 อยู่นี่ สวัสดีครับ พัสดุครับ คุณมาทำอะไรที่นี่ตอนนี้เนี่ย ส่งพัสดุกับนี่มันยังไม่ชัดอีกเหรอ แล้วก็มาปล้นคุณไง <laughs> ต่อวันนี้ไปจะโดนลูกปืนด้วยวะ มาส่งพัสดุนะครับ โอ้เรื่องนั้นนะฉันรู้แล้ว กูน่าจะตอบกูมาปล้นมึงนะ 251 ครับ กล่องต่อไป เฮ้ยตรงนี้มีเหมือน ป้ายประกาศคนหายครับ เมืองนี้มีคนหายด้วยเหรอ แย่แล้วไง คนต่อไปอาจจะเป็นเราก็ได้ เรามาส่งของดึกดื่นป่านนี้ มีแต่เพื่อนบ้านเป็นห่วงนะว่าทำไมคุณถึงมาส่งตอนนี้ล่ะ แสดงว่ามันก็ต้องมีอะไรแปลกๆ อุ้ย มีอะไรอย่างนั้นเหรอพวก โอ้พัสดุนี่เองอ่ะ หลังต่อไปก็คือ 259 นะครับ มา สวัสดีครับ มาส่งพัสดุครับ อุ้ย เธอปลุกฉันตอน5 ทุ่มอะนะ เพื่อมาส่งพัสดุ มีขอโทษนะครับ แล้วก็นี่คืองานของผมครับ แล้วก็ปิดประตูใส่หน้าไปเลย <laughs> อยากลองปิดประตูมากเลยอะ แต่เราจะเป็นคนส่งพัสดุที่แย่ขนาดนั้นไม่ได้ ขอโทษด้วยครับ มันก็ควรจะเป็นแบบนั้นแหละ ตอนนี้ก็เอาพัสดุของฉันมา และฉันก็หวังว่าคืนนี้จะเป็นคืนที่ปกติสุขสำหรับคุณเนี่ยนะ ผมรู้สึกว่าเหมือนจะมีคนแอบมองเราอยู่จริงๆนะเว้ยคุณผู้ชม มันอาจจะมีสักคนหนึ่งอะ สวัสดีครับ พัสดุครับ ไม่เปิด อุ้ย ไม่มีใคร แล้วประตูเปิดได้อย่างไร โอ้ คุณพี่เปิดประตูให้ผมแล้วพี่อ้อมแบงหลังผมเร็วขนาดนั้นได้ไงวะ โอ้พัสดุอย่างนั้นเหรอ ยิปปี้ ฉันหวังว่ามันจะไม่ใช่ระเบิดนะ <laughs> ฉันไม่มีเพื่อนนะ และฉันก็ไม่อยากตายโดยที่ฉันไม่มีเพื่อนด้วยอ่ะ คุณมาเป็นเพื่อนกับฉันหน่อยได้ไหมอ่ะ แน่นอนเพื่อน เย่ งั้นไว้เจอกันใหม่นะเพื่อนใหม่ <laughs> เขาน่าสงสารอยู่นะคุณผู้ชม ถ้าเกิดที่เขาพูดมาเป็นเรื่องจริงเนี่ย เรื่องที่เขาไม่มีเพื่อนนะครับ ต่อไปหลังที่ 258 ครับ สำหรับบริษัทเราเนี่ยเป็นบริษัทที่ส่งพัสดุเร็วที่สุดแล้วนะครับ เพราะว่าเราส่งตลอด 24 ชั่วโมง ไม่เว้นแม้แต่ตอน 5 ทุ่มเที่ยงคืนตี 1 ตี 2อะนะ เป้าหมายขององค์กรเราก็คือจะนำหน้า FedEx ให้ได้ ต้องนอง สวัสดีครับ เสียงรถ มันใช่รถคันแดงที่มันขับสวนเราไปตอนแรกป่าวะ คืออะไรอ่ะมันมาขับวนนะผู้ชม ขับวนทำไมอ่ะ เฮ้ย กูถ่ายคืนมึงถ่ายกูทำไมเนี่ย เฮ้ย stalker เหรอ อุ้ยโอ้ย ผมไม่คิดว่าคุณจะมาอยู่ที่นี่ในตอนนี้นะเอามาส่งพัสดุมาให้ผม ไอ้รถคันแดงนั่น มันคือคันเดียวกับตอนที่ขับสวนเราไปตอนต้นเกมหรือเปล่าอ่ะ แต่ถ้าเกิดมันไม่ใช่คันเดียวกันเนี่ยหรือว่าไอ้คันตอนต้นเกมมันไม่มีความสำคัญเนี่ยเขาก็ไม่น่าใส่มาเว้ย เข้าใจปะเขาไม่น่าใส่เข้ามาให้มันแบบอยู่ในฉากในกล้องเราอะ ต่อไป9กับ10บ้านเขาอยู่ไหนเนี่ยอ๋อโกโฮมแล้วนี่หว่า แล้วแม่งมาขับวนรถตรงนี้ก็คิดว่าจะขับเข้าบ้านหลังไหนสักหลังหนึ่งสุดท้ายแม่งวนกลับมาถ่ายรูปเรา ตอน 5:57 ครับถึงบ้าน ตรงนี้มีโน้ตแปะไว้ด้วยนะครับเราต้องไปดูทีวีแล้วก็ไปที่เตียงไปเข้านอนประมาณนั้น ไม่มีอาบน้ำอะไรเลยเหรอ ม่านเปิดไม่ได้ครับ ไม่มีใครซ่อนอยู่ใช่ไหม แอบได้ เข้ามาในตู้แล้ว achievement มันเด้งว่าดูเหมือนตรงนี้จะเป็นที่ซ่อนได้ อย่าบอกนะว่ามันจะมีคนแปลกๆมาบุกบ้านเราอะ มันมีที่ซ่อนไหมคุณผู้ชม อันนี้ล่ะ อันนี้ก็ซ่อนได้ ปิดประตูนะครับ เปิดทีวี แจ้งเตือนเหตุฉุกเฉิน เป็นเรื่องเกี่ยวกับการลักพาตัวด้วยครับ
Four reported abductions in the county of. These people are Sean Steves, Aaron McCool, Charlotte Viles, and Matt Miller.
What the Matt
Sean Steves last seen wearing a suit and tie. Aaron McCool last seen wearing a yellow t-shirt and vest. Charlotte Viles last seen also in suit and tie, and Matt Miller last seen wearing a blue shirt and safety vest.
มันเป็นแจ้งเตือนเกี่ยวกับคนหายไป
If you have any information, please dial 911
4 คนนะคุณผู้ชม และหนึ่งในนั้นน่ะมันก็มีแมทเพื่อนเราอ่ะไอ้ที่มันบอกตอนต้นเกมว่าฉันรู้สึกเหมือนฉันจะตายยังไงก็ไม่รู้อ่ะมีคนจับตาดูฉันอยู่ประมาณนั้นในประกาศเขาบอกชื่อคนที่หายไปนะครับ4คนแล้วก็บอกลักษณะการแต่งตัวนะครับว่าก่อนหายไปเนี่ยแต่งตัวยังไงบ้างแล้วแมทมันก็ยังใส่เสื้อทำงานอยู่เลยอ่ะใส่เสื้อสีฟ้านะครับแล้วก็เป็นไอ้เสื้อกั๊กแบบคนขนของคนส่งของอ่ะ
and report what you can recall.
ฉันได้ยินว่าพวกเขาน่ะเจอรูปถ่าย 2-3 รูปอยู่ในบ้านของไอ้แมทน่ะ และตอนนี้ฉันก็ รู้สึกว่ามีคนกำลังตามฉันอยู่อะและฉันก็กลัวว่าคนต่อไปอะมันจะเป็นแก ไปส่งของเลยครับ 4 ทุ่ม 4 ทุ่มครึ่ง 5 ทุ่มถึงที่หมาย สวัสดีครับพัสดุครับ ในที่สุดพัสดุของฉันก็มาแล้วฉันดีใจมากเลยที่ฉันจะได้กินสนิเกอร์สักทีเนี่ยนี่แหละมันก็คือเหตุผลว่าทำไมฉันถึงสั่งมา40ห่อเลยอ่ะขอบคุณมากนะไอ้หนุ่ม นายอยากจะได้ขนมจากฉันไหมล่ะ ไม่เอาดีกว่าครับ กลัวโดนวางยาเนี่ยกูเนี่ยตอนนี้ทำไมถึงปฏิเสธฉันแบบนั้นล่ะฮะ ผมกลัวพี่ผมกลัวโดนลักพาตัว726นะครับหลังต่อไป มาแล้วครับพัสดุมาแล้วครับวันนี้ก็มาเวลา5 ทุ่มเกือบเที่ยงคืนเหมือนเดิมนะครับสำหรับบริษัทเรา เฮ้ยออกไปจากที่นี่นะเว้ยชู แต่ละวันที่ต้องเจอลูกค้าวันนี้ก็โดนไล่ยังกับหมูยังกับหมา โอ้โหเดือนเมษาปุ๊บพี่คนนี้ใส่เสื้อลายดอกเลยเหรอ ในเวลาแบบนี้คุณกำลังทำอะไรเนี่ยคุณคงไม่ได้ออกมาข้างนอกในเวลาดึกดื่นแบบนี้คนเดียวใช่ไหม มันเป็นงานของผมนะครับ อ๋ออย่างนั้นเหรอ หลังต่อไปนี่คือไกลเลยครับอยู่ตรงนู้นเลยเราต้องเอารถไปขยับรถนิดนึง มาแล้วครับมาแล้วครับมาแล้วครับพัสดุจากบริษัทเฟดอัพครับ เอียดเกือบสุดเลยนะครับเกือบสุดทางเลย748นะครับอันต่อไป748เอ๊ะ พัสดุครับผม พัสดุ คุณควรที่จะหันไปดูข้างหลังของคุณหน่อยนะ โอ้ไม่เป็นไรอย่างน้อยก็มีคนอยู่กับคุณ กูมาคนเดียว แล้วนั่นใครล่ะ ฉันล้อเล่นนะ <laughs> มันล้อเล่นหรือมันเห็นจริงอะ อย่ามาหลอกกันดึกดื่นป่านนี้สิวะ ทำไมรอบนี้แต่ละหลังมันไกลกันจังเลยวะ กระเถิบไปหน่อยครับคุณผู้ชมหลังต่อไปก็คือ732ครับโอเค732 732 732อยู่นี่ พัสดุครับผม ในที่สุดก็มาแล้วสินะ ว่าแต่คุณรู้วิธีใช้เครื่องปิ้งขนมปังไหมโว้โว้โว้คุณกำลังจะล่อผมเข้าไปในบ้านยังงั้นเหรอ <laughs> ดูจากจริตแล้วแม่งล่อกูไปแน่เลยเนี่ย ไม่ครับผมไม่รู้วิธีใช้ อะไรนะ แต่ฉันอยากรู้วิธีใช้เครื่องปิ้งขนมปังนะ คนบ้าอะไรใช้เครื่องปิ้งขนมปังไม่เป็นวะ หลังต่อไปครับคุณผู้ชมอยู่ตรงนู้น ตอนนี้เราส่งได้ทั้งหมด5พัสดุแล้วเนี่ยครับเหลืออีกครึ่งหนึ่ง โอเคน่าจะหลังนี้แหละนะ โอ้นี่มันพัสดุฉันนี่หว่าซึ่งมันไม่ใช่พัสดุคุณเพราะงั้นก็รีบออกไปซะ หลังต่อไปอยู่ตรงซ้ายมือนี่ครับ มาแล้วครับมาแล้วครับมาแล้วครับ น่าจะเป็นหลังนี้แหละนะปึ๊บ หลังนี้ก็คือ738ครับ738อยู่อันนี้ โอ้โห taser ของฉันมาแล้ว ฉันหมายถึงซีเรียลน่ะคุณยังไม่ได้ไปส่งของให้เฟสใช่ไหม ผมไม่แน่ใจเลยครับ ที่อยู่ของเขาก็คือ741น่ะและถ้าคุณไปส่งของที่นั่นน่ะ ก็อย่าไปจอดรถขวางหน้าบ้านเขานะเขาเกลียดเวลาที่มีคนไปจอดรถขวางหน้าบ้านเขาน่ะมันถึงขนาดที่ว่าเขาพยายามจะใช้กำลังกับใครบางคนเลยนะงั้นถ้าเกิดคุณไปส่งเนี่ยคุณก็จอดให้มันถูกที่ถูกทางนะ กล่องต่อไปเลยครับ741โอเคต้องไปส่งให้กับคนแปลกๆครับ เกลียดมากเวลาที่มีคนมาจอดรถขวางหน้าบ้านอย่างนั้นเหรอ ใช่หลังนี้หรือเปล่า ใช่ครับ741งั้นเราก็มาจอดต่อท้ายนี้เลยกันนะ ปึ๊บ นี่ไงจอดถูกที่ถูกทางตรงเนี้ย ผมไม่โดนกระชากแน่นอน สวัสดีครับคุณเฟสใช่ไหมครับ ขอบคุณพระเจ้าที่คุณจอดรถถูกที่แล้วนะ ฉันคิดว่าฉันจะต้อง เพื่อนคุณที่อยู่ตรงนั้นน่ะกำลังแอบดูคุณอยู่นะ ใครวะ โอ้คุณผู้ชม รอบนี้ไม่มีคนแอบดูอยู่จริง ใครอะ กูโดนแน่เลยกูโดนแน่เลยกูโดนแน่เลยคุณผู้ชมครับคือเราโดนแล้ว พี่ เป็นใครอะ ต้องการที่จะบริจาคให้กับ SCAM หรือเปล่า คือมันจะใส่จุดไปทำไมวะถ้าเกิดไอ้ SCAM ที่มันอ่านมันก็คือสแกมไม่ใช่เหรอไอ้พวกแบบต้มตุ๋นหลอกลวงอะไรประมาณนี้ไม่ใช่เหรอ เราเป็นองค์กรที่ไม่แสวงหากำไรเนี่ยเป็นองค์กรขนาดเล็กมีคนอยู่แค่คนเดียว <laughs> ชัดเลยแม่ง เป็นพวกต้มตุ๋นนี่หว่ามึงอะ จะบริจาคไหม ไม่ครับ อ๋อ ได้โปรดเถอะนะ สัก500 ดอลโอ้โห500 ดอล เยอะมากเลยนะพี่ฉันต้องการอีกแค่500 เหรียญน่ะในการซื้อรถคันใหม่คือฉันจนจริงๆนะและฉันก็ คุณไม่ได้แคร์เลยใช่ไหม ไม่เป็นไร กูคิดว่าไอ้คนที่มันอยู่ในแจ้งเตือนเหตุฉุกเฉินที่มันลักพาตัวคนนู้นคนนี้ไปที่ไหนได้แม่งมายืนขอเรี่ยไรเงินบริจาคไปซื้อรถคันใหม่ เฮ้ยขอบคุณสำหรับพัสดุนะ คุณเชื่อเรื่องผีหรือเปล่าอ่ะ ไม่ครับไม่เชื่อ งั้นฉันจะพิสูจน์มันให้เห็นพรุ่งนี้ฉันจะเข้าไปในป่าที่มีข่าวลือว่ามีผีสิงอ่ะนะ เดี๋ยวนะคุณผู้ชมอยู่ดีผมโคตรปวดท้องเข้าห้องน้ำแป๊บ ผมพากย์เสียงพี่เขาว่าไงแล้ววะ ชิบหายไปเข้าห้องน้ำนานเกินกูลืม ช่วงนี้มีรายงานการสะกดรอยและก็ลักพาตัวนะซึ่งมันอาจจะเป็นฝีมือของผีก็ได้มันเป็นทฤษฎีที่ค่อนข้างเป็นไปได้อยู่นะแม้ว่ามันจะไม่มีหลักฐานก็ตามอ่ะ ทำไมหมู่บ้านนี้มันมีแต่คนเพี้ยนๆวะ แล้วไอ้กล่อง878ที่ผมต้องไปไหนอะ ตัวเลขพัสดุมันก็โดดเลยนะครับโดดจากเพื่อนเลยพวกเพื่อนก็คืออยู่แค่700กว่าๆและนี่มัน878เลยวะ อย่าบอกนะว่าต้องขับไปไกลอ่ะ อันนี้ปะ น่าจะเป็นทางสีน้ำเงินนี่ปะ ที่เราจะต้องไปส่งพัสดุ878แต่เหลืออยู่กล่องเดียวแล้วด้วยอ่ะ ไปครับคุณผู้ชม จังหวะนี้ อะไรจะเกิดก็ต้องเกิดแล้วเลี้ยวขวาครับเข้าไปเราเลี้ยวขวา แล้วพี่คนเมื่อกี้แม่งบิวเรื่องผีใส่กูอีก ตรงนี้หรอ ในป่าแบบเนี้ยนะ แม่งเอ้ยแล้วคือบ้านมึงมาอยู่อะไรปีวิเวกอยู่คนเดียววะเนี่ย ในป่าเปลี่ยวๆแบบนี้นะคุณผู้ชม เอ้ยยังไงผมก็โดนอ่ะผมโดนแน่ 100% แล้วเสียงเพลงน่ากลัวน่ากลัวนี่มันคืออะไรกันวะ เสียงเพลงมันโคตรบิ้วเลยอะ มีโน้ตอะไรวางอยู่ด้วยครับ โทษทีนะตอนนี้น่ะฉันไม่อยู่บ้านน่ะได้โปรดอย่ามาขโมยของในบ้านฉันเลยนะแล้วก็พัสดุน่ะถ้าเกิดเอามาส่งอ่ะก็เอาไปวางไว้ในโรงเก็บของนะทางขวามือของบ้าน มีชื่อโดนขีดด้วยครับ ชื่อที่โดนขีดคือ อะไรวะเนี่ย แอนรอน อ๋อมันคือชื่อที่อยู่ในประกาศแจ้งเตือนนี่หว่า คุณผู้ชม เขาคือหนึ่งในคนหายครับผมจำชื่อได้ แล้วถ้าเขาเป็นคนเขียนโน้ตเองอ่ะทำไมโน้ตมันถึงถูกขีดค่าชื่อทิ้งไปอ่ะ อะไรวะเนี่ย โรงเก็บของอยู่ทางด้านขวาของบ้าน นี่ไง ตรงนี้ครับโรงเก็บของ ร้อยทั้งร้อยยังไงกูก็โดนเนี่ย กูโดนแน่บ้านหลังเนี้ย โอ้โหแม่งเหมือนที่แบบ จับมันทรมานเลยวะ ไม่เหมือนโรงเก็บของเลยอะ What พัสดุเพียบเลยครับ878วางตรงนี้ เฮ้ย คุณผู้ชมได้ยินเสียงเท้าปะ ผมวางพัสดุปุ๊บมันมีเสียงเท้าเว้ย โอ้ นายคือคนที่มาเดินแถวนี้เป็นพวกผู้ต้องสงสัยใช่ไหม ผมแค่มาส่งพัสดุนะครับ อ๋อ ก็ใช่นะเพราะว่าคุณดูไม่ใช่คนที่มีพิษมีภัยอะไรเลยอ่ะคุณไม่ใช่ผู้ชายคนนั้นไปก่อนนะฉันจะต้องไปหาเขาเนี่ย เดี๋ยวพี่ ผู้ชายคนนั้นคือใคร ไปส่งผมที่รถก่อนไม่ได้แล้วพี่ มันบอกให้กลับบ้านแล้วครับ อย่างที่ผมบอกนะครับว่าถ้าเกิดเขาเป็นคนเขียนโน้ตเองเนี่ยเขาไม่น่าจะขีดฆ่าชื่อตัวเองทิ้งไป โคตรระแวงเลยอะ ไม่มีใครมาแล้วใช่ปะ ผมจะขึ้นรถกลับบ้านแล้วนะ ไปครับคุณผู้ชมกลับบ้านเรา เที่ยงคืน16ครับถึงบ้าน วันนี้ก็เหมือนเดิมครับเขาบอกให้เราไป ดูทีวี ไม่มีใครแอบอยู่ในห้องน้ำ ไปดูทีวีแล้วก็ไปนอนนะผู้ชมครับ ปิดประตูด้วย ไหนดูซิวันนี้จะดูรายการอะไรนะฮะ
Does your crawl space look
เอ้า มีรายงานอีกแล้วครับ เป็นรายงานคดีลักพาตัวเหมือนเดิมครับ
One abduction in the county of Arnold Schofield, age 34, last seen wearing a gray shirt with a safety vest. One eyewitness proclaims he saw a tall man about 6 feet and 7 inches near Arnold.
รอบนี้มีคน หายแล้วนะครับหาย1คน
This man was seen wearing a black hoodie. The witness claims he saw Arnold walking down the street when the man popped out and pulled him into a red car, then drove away. If you have any information, please call 911 and prescribe the details best you can.
มีคนบอกว่าเห็นผู้ต้องสงสัยเนี่ยสูงประมาณ 6-7 ฟุตสวมฮู้สีดำพยานบอกว่าคนที่หายไปเนี่ยเขาเดินอยู่ที่ถนนครับแล้วก็มีคนสูง 6-7 ฟุตเนี่ยอยู่ดีก็โผล่มาฉุดเข้าไปในรถสีแดง และซ้ายก็หายขวาก็หาย กูต้องมาทำงานคนเดียว ไม่มีเพื่อนคุย 4 ทุ่มครับออกไปส่งพัสดุ ถึงก็ 5:48 ดึกเหมือนเดิม สวัสดีครับมีพัสดุจากบริษัทเฟดอัพมาส่งครับผม อุ้ย เฮ้ย เมื่อกี้มันมีคนแอบดูผมหรือเปล่าวะ แกมาส่งของที่นี่ไม่ได้นะมัน มีผีสิงนะ บู อะไรวะ เห็นเหมือนคนใส่ชุดสูทครับ แอบมองเราอยู่ตรงกระจก พัสดุที่160ครับ มา ชึบ มาส่งแล้วครับ มาแล้วขอบคุณมากนะที่มาส่งพัสดุของฉันน่ะเดี๋ยวเราจะมาเปิดมันใน stream พรุ่งนี้แล้วกันนะ See you later มองอะไรของแกวะแกควรจะมาส่งของฉันแล้วก็รีบไสหัวไปซะนะ โอ้โหคุณพี่อยู่หน้ากล้องกับตัวจริงคุณพี่นี่มันต่างกันมากเลยนะ ต่อไปก็คือ318ครับผมโอเคหมู่บ้านนี้เขาเราส่งของแบบห่างกันมากเลย318อยู่นี่ โอ้พัสดุเหรอแล้วก็ไอรอนน่ะที่มันอยู่ถัดไป 2-3 หลังอ่ะ มันเสียงดังมากเลยอ่ะฉันอยู่นี่ฉันยังได้ยินเขาเลยโดยเฉพาะตอนที่เขากำลัง live stream อยู่นะมันกำลังทำตัวเหมือนมันกำลังเสพยาอยู่เลยอ่ะฉันโทรไปแจ้งตำรวจหลายครั้งแล้วนะแต่พวกเขาก็ไม่ทำอะไรกันเลยและนี่ก็คือเหตุผลว่าทำไมฉันถึงสั่งเทปมาเนี่ยแล้วสั่งมามันทำอะไรได้อ่ะ ฉันหวังว่ามันจะทำให้มันเงียบได้ยังไงล่ะ ก็คือตะลุงคนนี้มันสั่งเทปมาปิดปากเลยเหรอ <laughs> รำคาญจัดตะโกน live stream เสียงดังอยู่นั่นแหละไอ้บ้า มาแล้วครับมาแล้วครับมาแล้วครับพัสดุมาส่งแล้ว อุ้ย โหยตกใจหมดเลยนี่สำหรับน้องฉันอีมาร์ค โอ้คุณไม่ใช่มาร์คนี่ เกือบตัวเป็นรูแล้วกู หลังต่อไปอยู่ทาง ขวานี้นะครับ นี่ตรงนี้ ก็คือ324นะครับหลังนี้ ไอ้นี่คือไอ้มาร์คนะครับ <laughs> ฉันขอโทษจริงนะเรื่องน้องสาวของนายอ่ะฉัน อ๋อ คุณไม่ใช่ hunter นี่คุณควรที่จะไปเยี่ยม hunter นะเขามีเซอร์ไพรส์ให้คุณ <laughs> กับคุณคุณอย่าไปหา hunter นะเขามีปืนลูกซองนะเว้ย เราเตือนมันก่อนเราไม่อยากเห็นศพ อะไรนะฉันไม่ควรที่จะ ช่างมัน ไอ้มาร์คมึงไปทำอะไรน้องสาวเขาไว้ฮะ170นะครับหลังต่อไป จะเสร็จแล้วจะเสร็จแล้วสำหรับงานค่ำคืนนี้ ถ่ายรูปแล้วก็ ติ้งนอง สลัดสลัดสลัดมันต้องเป็นสลัดอย่างแน่นอน ฉันโคตรชอบสลัดเลยขอบคุณมากนะสำหรับสลัดนะ แต่หุ่นพี่เขามันดูไม่ค่อยชอบสลัดยังไงก็ไม่รู้ ต่อไปกล่องสุดท้ายแล้วส่งที่174นะครับหลังนี้ อุ้ย แม่งเอ้ยไปเจอแต่คนแปลกๆวะเนี่ยกุ๊กกุ๊กไข่ของฉันมาถึงแล้วกุ๊ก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 ฉันจะพาพวกเขาเข้าไปข้างในแล้วนะกุ๊ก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 ราตรีสวัสดิ์ไอ้มนุษย์ อะไรของมันวะ เฮ้ย เมื่อกี้มันยังไม่มีใครมายืนเลยไม่ใช่เหรอ ใช่ครับคุณผู้ชมคือก่อนที่ผมจะลงจากรถเนี่ยผมมองซ้ายขวาหมดทุกบ้านเนี่ยที่ผมส่งของ ขับรถคันนั้นมาตรงนี้นะ ทำไมเราต้องฟังมันนะ ถ้าผมไม่ฟังมันนะ ผมขับไปเลยได้เหรอวะ ขับเหยียบแม่งไปเลย หลบเอามาจอดให้เองเฮ้ย มึงเป็นใครเนี่ย อุ้ย อย่ามายุ่งกับฉันตอนนี้นะเว้ย ฉันว่าแกน่ะเป็นคนร้ายใช่ไหมเป็นคนที่มาเดินเตร่แถวนี้เอาแต่ทำทุกอย่างตามใจชอบแต่ฉันว่าเธอน่ะคงไม่อยากมายุ่งกับอาจารย์คาราเต้ที่เกษียณไปแล้วหรอกใช่ไหม ไปซะ What the ก็มึงเรียกกูมาเองไม่ใช่เหรอ ตอนนี้ quest ให้เรากลับบ้านเลยครับ ซึ่งเฮ้ย เสียงอะไรอะ ผมเหยียบตัวอะไรอะเมื่อกี้ เฮ้ย ไม่นะ คือมันมาเข้าล้อผมเองอะ กระลอกอะ แม่งเอ้ย คือผมไม่ได้ตั้งใจนะ ผมไม่ได้ตั้งใจผมไม่ได้ตั้งใจ ชิบหายแล้วมันเป็นลางร้ายลางบอกเหตุลางบอกเหตุแน่นอน คือมีคนเอากระรอกมาปล่อยให้ผมเหยียบแล้วก็ลงไปดูแล้วมันก็แอบขึ้นมาบนรถผมอะนะ คือตอนแรกอะมันมีประตูเปิดแบบแง้มอยู่ใช่ปะผมคิดว่าเกมมันบั๊กหรืออะไรมันปิดไม่สนิทเว้ย คือผมปิดประตูก่อนขึ้นรถทุกครั้งอะ หันใหม่ปะปึ๊บ สรุปแล้วถ้าเกิดเราอยากรอดก็คืออย่าไปยุ่งกับมันใช่ไหม โอเคปิดรถแล้วก็ทำเป็นไม่รู้ไม่ชี้ซะนะครับว่ามันมีคนเนี่ยแอบตามเรามา แล้วผมต้องมาขับรถทั้งที่รู้ว่ามีใครอยู่ข้างหลังผมอะนะ มีใครมันแอบตามผมกลับบ้านอะนะ เที่ยงคืน 25ถึงบ้านนะครับ มันมีคนแอบตามผมมาคุณผู้ชม คือมันนั่งรถมากับผมตลอดเวลา เฮ้ย อะไรอะ รูป อ๋อจะว่าไปคือเหยื่อทุกคนน่ะมันจะได้รับรูปไว้คุณผู้ชม ชิบหายแล้ว ซ่อนเฮ้ย ซ่อนไหนอ๋อตู้เสื้อผ้า ตู้ โทรหา911เสียงมันมา เสียงมันมา ขอร้องขอร้อง please ไม่เจอหรอก ไม่รู้หรอก ไม่รู้หรอกว่ากูอยู่นี่อ่ะ อย่านะ จะต้องแอบอีกนานแค่ไหนอะ ในที่สุดตำรวจก็มา พอพวกเขามาฉันก็รีบออกมาจากตู้ พวกเขาถามหลายๆอย่างฉันเพื่อตามหาคนที่ลักพาตัว ฉันเล่าเรื่องรูปถ่ายและเพื่อนร่วมงานของฉันให้ฟัง หลังจากการค้นหา ตำรวจก็ไม่เจอเขาอีกเลย แต่ไงซะ มันมีรอยนิ้วมืออยู่บนรูปถ่าย พวกตำรวจเลยระบุตัวคนร้ายได้ และเขาก็ถูกจับ เขาเป็นพวกโรคจิตที่ฆ่าแม้กระทั่งครอบครัวตัวเอง เมื่อฉันดูข่าวในวันรุ่งขึ้น ฉันก็ได้เห็นหน้าเขา มันทำให้ฉันขนลุก ยิ้มด้วย จับได้แล้วนะครับ ฆาตกรต่อเนื่อง วอลมาติน เคยฆ่าครอบครัวตัวเองนะครับ แต่ว่าก็ถูกปล่อยตัว เพราะว่าหลักฐานไม่พอ จบแล้วนะครับคุณผู้ชม เฮ้ยมันเป็นเกมที่ดีอยู่นะเกมเนี้ย ราคา100 กว่าบาทนะครับ สรุปแล้วเพื่อนเรา2คนก็โดนไอ้หมอนี่จับตัวไปนะครับ คนทางซ้ายมือเนี่ย ตอนแรกเขาก็บอกเราว่าเหมือนว่าเขาโดนสะกดรอยตามโดนจับตามองอยู่นะ คนทางขวาเนี่ยครับก็บอกว่าเอ้ยฉันไม่เชื่อ แต่พอมาวันรุ่งขึ้นนะครับ คนทางซ้ายก็หายตัวไป และอีกวันหนึ่งเนี่ยคนทางขวาก็บอกว่าฉันเนี่ยเหมือนโดนจับตามองจริงด้วย เหมือนโดนใครสักคนสะกดรอยตามอยู่ มาอีกวันหนึ่งนะครับ มันก็หายไปอีก แล้วพอมาอีกวันหนึ่งนะครับ เราก็เป็นคนโดนบ้างแหละ การทำงานดึกๆดื่นๆเนี่ยก็เป็นอะไรที่อันตรายมากๆเลยนะครับ คุณผู้ชมคนไหนที่ต้องกลับบ้านดึกๆ หรือว่าทำงานดึกๆเนี่ยก็ดูแลตัวเองกันด้วยนะครับ เพราะว่าคนเรามันรู้หน้าไม่รู้ใจนะ คนนี้หน้าเหี้ยมๆเขาอาจจะเป็นคนที่ดีมากๆก็ได้นะครับ ส่วนอีกคนนึงนี่หน้าใสกิ๊กเลย เขาอาจจะเป็นโรคจิตแฝงตัวมาก็ได้นะ เป็น stalker เป็นอะไรประมาณนั้นนะครับสำหรับวันนี้เสียงผมมันก็อาจจะแปลกๆหน่อยนะครับ เพราะว่าช่วงเนี้ยผมเจอกับปัญหาที่นอนหลับยากแล้วก็ตื่นง่ายนะครับ ผมก็เลยไม่ค่อยได้พักผ่อน เวลาในการพักผ่อนเนี่ยมันก็รวนไปหมดเลย หรือไม่พอตื่นมาเนี่ยมันก็มีอาการเพลียสะสมนะครับ มันเป็นอะไรที่ทรมานมากช่วงนี้ ส่วนตัวแล้วผมชอบนะครับสำหรับเกม Death Delivery เดี๋ยวคลิปหน้าจะเป็นคลิปอะไรจะเป็นเกมอะไรก็ฝากคุณผู้ชมติดตามมารับชมกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนแล้ว เอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าเกมหน้าครับผม บ๊ายบายครับ